และก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่รายการ xwars cast gamer ฮะอยู่ผมวอและเกมพนักชมตอนนี้คือ God Eater Burst ถามว่า Bird อะไร Bird กะโหลกไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเกมเลย ฮะ ก็ต้อง กลับมาอีกครั้งสถานที่หายหน้าหายตาไปนานประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้หายไปนานมากก็บางทีก็แอบไปอ่านหนังสือมั่ง คงไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็หนังสืออะไรหนังสือเกมไม่ก็หนังสือโป๊ะ ไม่เกี่ยวกับเกมเลย ก็ต้องพูดก่อนครับว่าเกมนี้เป็นเกมจากเครื่อง PSP ซึ่งผมก็ มาเล่นเกมนี้เพราะว่าสนใจ เกมจะอยากเล่นเกมจะอยากเป็นเกมเป็นเกมแนวพวกญี่ปุ่นบ้างสายญี่ปุ่น ของประเทศญี่ปุ่นบ้างเพราะว่าเล่นแต่ของต่างประเทศแล้วรู้สึกมันยังไงไม่รู้ แล้วต้องบอกครับเกมนี้ว่าเป็นเกม MMORPG ซึ่ง ผมไม่ค่อยจะมีโอกาสเล่นเท่าไหร่ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โหมดตั้งชื่อฮะ แล้วเกมนี้มีส่วนหนึ่งบอกว่าจำชื่อเกมฮะ God Eater พระเจ้าแดก นักแดกพระเจ้าประมาณนั้นฮะฉะนั้นต้องชื่อว่าถ้าเป็นพระเจ้าจริงเนี่ย ต้องเจอคนที่เก่งกว่าพระเจ้าตรงนี้เลยฮะ นี่เลย เครโทส ชื่อแบบ พระเจ้านี่สยบเลย แล้วก็ code name เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นน่าจะเป็นฉายาหรือว่าเป็นรหัสชื่อเราตั้งชื่องั้นถ้าเป็นฉายาจริงก็ตั้งชื่อว่านี้แล้วกัน นี่เลยแล้วก็เกมนี้ครับ ถูกสร้างเป็น Anime ถูกสร้างเป็นแอนิเมชัน Anime นั่นแหละ ก็ดูแล้วก็รู้สึกอยากเล่นเกมขึ้นมาเลย นี่เลยฮะ ก็ <laughs> นี่เลย God Hunter ก็สำหรับใครที่รู้สึกอยากไอเกมนี้ผมไม่ได้จะมั่นใจว่าแค่จบไม่จบนะครับเพราะว่าเกมนี้เนื้อหาค่อนข้างจะยาวด้วยเพราะมัน เป็นออกจากแนวเป็นตอนตอนประมาณนั้นนะฮะ ในกันดีกว่าหลังจากเราสร้างตั้งชื่อซึ่งสิ่งที่ผมชอบเกมนี้ก็คือเราสามารถตั้งชื่อละครสามารถปรับแต่งตัวละครจนสามารถแล้วก็เข้าอยู่ในเรื่องในเกมได้แล้วก็เป็นเรื่องที่ผม อยากเล่นซึ่งผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่ โอเคเรื่องผมฮะผมมี ประมาณไหนดีใส่วิกใส่นี่ แล้วเอาที่เพื่อนบอกผมไม่สุดกันเอาประมาณนี้ผมประมาณนี้แหละผมมั้ง เอาจากที่เหมือนผมสีตาเอานี่สีผมนี่มาเอาสีดำแล้วกันนะคนไทยส่วนใหญ่เขาเป็นสีดำอยู่แล้วหน้า เกินไปหน้าก็แดงเกิน ต้อง เอาหน้าอย่างนี้เลยหน้าเหมือนคนอดนอนโอเคประมาณนี้แหละ สภาพประมาณนี้ โอเค skill skill คืออะไรวะเนี่ยอ๋อ สี หน้าผมถ้าเข้าสภาพหน้าแล้วก็ ประมาณนี้เลยจืดๆ top นี่อะไรอ๋อเสื้อ ใช่ป่ะอ่าน top ป่ะอ่าน top โอเคเสื้อประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไม่ใช่ไม่เท่ประมาณนี้bottom กางเกงฮะกางเกงก็ประมาณนี้แหละ ผมชอบเสียง
Don't get in my way now.
Don't get it ไปดีดาว
Okay, let's take care of this ASAP.
ไม่เอาเสียงเงี้ย
Let's go.
เสียงประมาณนี้แหละต้องแบบ
Let's go.
let's go let's go คุณจะเน้นไปหรือเปล่า แล้วเกมนี้ต้องบอกเขาซื้อลงทุนซื้อจอมาเล่นเลยเนี่ย โอเคประมาณนี้แหละ save เกม เอาอันนี้ save เก่า ทับไปเลยไหมไม่ต้องทับก็ได้ โอเค saving โอเค เดี๋ยวส่วนในเรื่องนี้ค่อยไปตาม feeling เลยแล้วกันเพราะว่ายาว ซึ่งในเรื่องเกมนี้เราถูกปกคลุมด้วยสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าอารางามิอารากามิอย่าไปเรียกว่าวาซาบิเลยกัน เห็นเราก็ได้มีเรื่องถึงซูชิ ตัวอะไรมันเริ่มเติม ไคจูป่ะเนี่ย โนแดกเรียบร้อย แล้วพวกนี้เป็นใครเนี่ย อ๋อ แล้วก็อย่างที่เห็นครับมีดาบมาเริ่มเติมมีปืนมาเริ่มเติม ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ล้างฟันมัน แล้วก็คำรามใส่กินนี่เหม็นมากทะลุจอเลยทีเดียว โอ้โหดาบ โอ้โหมีปากขึ้นมา ทีนี้เป็นแดกเรียบร้อยฮะงามงามงามต้องเสียงแบบฮอลเลเลยนะ เฮ้ย
Hey, it's a rare one.
เฮ้ได้ของดีซะด้วยประมาณนี้
To the victor go the spoils, as they say.
I bet old man Sakaki will have a fit over this.
Now,
ฉัน ให้ไอ้แก่ซูซูกิมานะประมาณนั้นตอนนี้แปลงเพื่อออกฮะ
if they'd only get us some reinforcements. Let's head back. I'm starving.
โอเคเรากลับกันดีกว่า เรามี
What kind of rations are they serving today?
งานต้องทำ อีก ได้ข่าวว่าจะมีพวกใหม่ฮะ
Huh? Actually, that came up during the last food supply meeting.
ฉันเพิ่งกินอาหารไปเองอะ
Got it. We're having a new type of corn.
เอาล่ะตอนนี้เรามี รุ่นใหม่มาแล้ว
What? You mean that giant corn on the cob again?
อะไรนะ มี จะมีรุ่นใหม่มาเหรอจะมีแบบคนใหม่มา
That's all hard to chew.
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นรุ่นใหม่นี่
Hey, times are hard. You should be grateful you're getting fed at all.
รู้สึกจะเป็นเรา
Hey, Soma, I'll trade you.
เฮ้ย โซมะ
What do you say?
นายทำไงล่ะ
No way.
ไม่มีทางอะ
Come on, you guys.
ไอ้นี่โคตรเย็น ชา
You want to be left behind?
เอาไปกันเถอะพวกยังรีบกลับไปนะ หิวแล้ว ทำไมเพลงมันเศร้าๆไงไม่รู้มันแปลกๆสำหรับใครอันนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงมันดังไปหรือเบาไปนะเดี๋ยวก็ถ้าใครดูจบก็ เม้นด้วยแล้วกัน
Director, we found a possible match for a new type God Eater in the database.
รุ่นใหม่ God Eater กำลังจะมาถึง แล้ว
I see.
ฮะ ฉัน เข้าใจแล้ว
What's his name?
ชื่ออะไรล่ะเอ้ยมึงเห็นชื่อจะรู้
Let's get him down here to take the aptitude test.
เห็นชื่อ นี่แบบ เห็นชื่อแล้วแบบว่าจะไปฆ่าโอลิมเปียนเลย ใครเคยดู God of War นี่จะรู้ชื่อฮะว่ามันคือตัวอะไร โอเคถึงตรงนี้แล้ว โอเค แนะนำอะไรเนี่ยคนเก่ง แล้วดูหน้ามันแบบ เงอ นี่เอานี้เราเนี่ยนี่ตัวเรากดปุ่มมั่วๆอยู่นั่นแหละ เดินมาอย่างเท่เลย
Sorry to have kept you waiting so long.
ขอโทษที่รอนะ
Now then, let me welcome you to humankind's last fortress,
ตอน นี้ ดีต้อนรับสู่ ที่มาสุดท้ายของมนุษย์
Fenrir.
เฟริว
I will now test your compatibility as a member of the anti-Aragami punitive force,
ตอนนี้ฉันจะทดสอบนายว่า นายมีคุณสมบัติที่จะ
the God Eaters.
เป็น God Eater หรือเปล่า อ๋อประมาณนั้น นะฮะ
Please try to relax a little. You'll get better results that way.
แล้วจะ relax ก่อนก็ได้นะ ถ้านายพร้อมแล้วมาตรงนี้เลย
When you're ready, go stand in front of that case in the center of the room.
ถ้านายพร้อม แล้ว เดินมาตรงไอ้เครื่องบ้า เดินตรงเครื่องอะไรไม่รู้ เสียงมึงดนตรีมันก็ดังจังเลย โอ้โหเครื่องมันบ้าเครื่องบ้าอะไรกัน โอ้โหแล้วดูดาบมันเริ่มเติมแล้วมีแบบ แล้วก็ ไม่รู้จะเล่าอะไรต่อแล้ว <laughs> หมดมุกเดินมาแล้วฮะ เดินอย่างเท่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ยื่นมือไป แล้วก็มีอะไรต่อ โอ้ อะไรวะน่ะ ทำไมเสียงกัน เจ็บ เฮ้ยเสียงตัวละครไม่มีใช่ไหมทำเองก็ได้ เจ็บจุงเบยทำเองไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเราทำเอง โอ้เจ็บฮะเจ็บจี๊ด คนร้องเจ็บเลยเนี่ยโอ้ได้แล้วโอ้โห ยกขึ้นด้วยนะไม่หนักบ้างเลยเหรออันเดี๋ยวนี้อะไร แล้วหน้าเราแบบ เงอไม่รู้เรื่องเหมือนเพิ่งตื่นมา
Congratulations. You are now the first of the Far East Branch's new type God Eaters.
เสร็จสมบูรณ์แล้ว ดีต้อนรับสู่เฟนริวสาขาตะวันออก God
This concludes the aptitude test.
Eater รุ่นใหม่ จะให้นาย ทดสอบก่อนนะ
Now that we know you're a match,
ตอนนี้นาย คุณรู้แล้วว่า
you'll be going for a medical checkup next.
นายทำอะไรต่อไป
Now then, I'd like you to wait In the room beyond that door. Don't hesitate to let someone know right away if you start feeling
ประมาณว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วเราจะไม่สามารถ
unwell. I've high hopes for you.
ย้อนเดินย้อนกลับมาได้อีกแล้วฉันหวังในตัวนายนะ อ๋อประมาณนั้นโอ้โหแล้วกูครั้งแรกนี่กูแปลได้เนี่ย <laughs> ก่อนไม่เคยแปลไอซ์ได้สักอย่าง แล้วแสงข้างบนมันคืออะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเขาไปปรับ
Hey, you want some gum?
เฮ้ย นายอยากได้หมากฝรั่งไหม
Oh, I'm all out.
โอ้อ้าวไม่มีแล้วอ่ะ
Looks like I just used the last piece.
สงสัยฉันเพิ่งกินไปเอง เอาไอ้บ้าจะพูดทำไม
Sorry about that. I am
แต่ฉันชื่อฟูจิ
Kota Fujiki.
กิโคตะ
So, you're a match too? That makes two of us. You must be my age, maybe a little older.
เราสองคนคงร่วมงานได้สักวันนะ
Oh well, I'm still your senior by a nanosecond.
พูดกันหมด เลยเราพูดนี่ไม่รู้จักนะเราก็สั่นหัวอย่างเดียวเราพูดไม่ได้ฮะ
Nice to meet you.
นี่ใคร เสียงมาแก ดนตรีเนี่ย
Stand up.
Huh?
ยืนขึ้น ฮะ
I said stand up, on your feet.
ฉันบอกให้ยุกขึ้นไง เพลงมันขึ้น ในตอนนี้เหรอ
I'm on a tight schedule, so I'll be keeping this short. My name is Tsubaki Amamiya,
ฉันชื่อ อามา
and I'm your advisor.
ทาซึบากิอามามิยะอ่านไม่ค่อยออก
This is your schedule. After the medical checkup, you'll complete a full curriculum of basic physical training, basic combat training,
หน้ามา ให้เราไปทดสอบอาวุธ
as well as a weaponry armor clinic.
อะไรสักอย่างก่อน basic เสียงเพลงดังอยู่
We are the ones who have been protecting you up until now.
หรือเปล่าเนี่ย
But from this day forward, you'll be doing the protecting. If you don't want to die over something stupid, then answer my every order with a yes.
และฉันก็ไม่อยากให้นาย ไปตายข้างนอกนั่นแบบ โง่ๆฉันว่าพวกนายจะเข้าใจนะ
Understood? Answer me.
แต่ยินฉันหรือ เปล่า
Yes, ma'am.
ครับผม ทำเสียงเองด้วยเอาละ
All right, let's begin the medical checkups. We'll start with you.
เริ่มเช็คก่อนนะ เริ่มจากนายเลย
Report to Dr. Paler Sakaki's room by 1500 hours.
ให้นายไปหาดร.เพลเลอร์ที่ บาย
Take a tour of the facilities until then.
ประมาณนั้นฮะ
This is your new home, the Fenrir Far East Branch, aka the Den.
อันนี้คือ บ้านไหนของนายเฟลเลียวขามันออก เดอะเดน
Make sure you pay your respects to the members of your team.
กูระแวงอีก โอเคขอไปปรับขอปรับเลยแป๊บนึง เอาละโอเคเรามาแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรา คุณเจสทาซึบากิ <laughs> ทาซึบากิซึบากิป่ะอ่านไม่ออกเลย เราก็ต้องบอกกันครับว่า ชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้อ่านกับหลังปีหน้าเหมือน นี่ใครวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ไม่ทะลุตัวได้ อ่ะเจสบา <laughs> คุณสบากิให้มาทางนี้ใช่ไหม เธอเป็นอย่างนี้แหละประจำ อะไรประมาณนั้น โอเค อ๋อให้บอกมันบอกให้เราไปคุยกับคุณสบากิก่อน คุยก่อน ให้ไปที่ Station Inverter in the Laboratory ไปหาดร.ซากากิที่ Laboratory เขียนตูนแล้วไปเราเข้าใจแล้ว ก็ไปได้มั้งโอเคไปได้ละไปที่ห้องคุณเนี่ยโอเคไอ้นี่ใครเนี่ย ใครบะคานอนไดบะเรียกไดบะคานอนโอเคสวัสดี นายเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม แล้วก็ ในข่าวจะมาหาแลบที่เรามาแลบดร.ซากากิ ของเล็กๆน้อยๆแต่ ที่ อ่านไม่ออกเลยจากนั้น <laughs> ประมาณว่า ยินที่รู้จักประมาณนั้นนี่ใครเนี่ยอ๋อนั่นไงนั่นไงโยฮัน โยฮันใครวะ ไอ้นี่
You got here 726 seconds sooner than I expected.
โอ้ไม้ นี่ 726 นาทีวินาที เลยเหรอ
Good to see you, new type. I'm Paler Sakaki,
ทำได้ดีเนี่ยรุ่นใหม่ ฉัน ซา
and I'm in charge of the Aragami Technology R&D.
เทเลอร์ คาคากิ และฉัน
Well,
เป็นอ่านไม่ทัน
we'll be seeing a lot of each other from now on.
แล้ว
Welcome aboard. Now then, as you can see, I'm still pretty busy getting prepared. Johan, why don't you get your business out of the way first?
โยฮัน ทำไมนายไม่พูดอะไรก่อนอย่างแรกเลยล่ะ
Dr. Sakaki,
ดร.ซากากิ
I think it's high time you learned to separate business from private matters.
ฉันคิด ว่า เวลาอย่างนี้ อ่านไม่ออก
Thank you for taking part in the aptitude test. My name is Johannes von Schicksal.
ฉันดีใจที่เธอผ่านมาได้นะ ชื่อของฉันชื่อโยฮันซิกซอง
I'm in charge of the Fenrir branch in this region.
ซิกซอยอะไรอะ ฉันเป็นหัวหน้า
Congratulations again on passing the test.
เป็นริ วสาขามันออกนี่แหละ
I expect great things from you.
He's a former techie too, you know. The new type's medical checkups interest you to no end, right, Johan?
คงไม่จบตอนนี้ใช่ไหมรุ่นใหม่
I decided to retire as a techie because we have you.
อ๋อ
Keep that in mind.
Did you really ever retire, though?
Now then, this is where the real fun starts. Let me explain the Fenrir's Corporation's objectives once more. Your direct duties are very simple. They are to keep the Aragami in this region at bay, and to gather materials,
ก็พูดมาว่าอารากามินี่
which are then converted into resources needed to maintain this advanced base,
เป็นภัยคุกคามของ ชาติประมาณนั้น แล้ว เรามีหน้าที่รวบรวมAG Project
as well as to complete the impending Aegis project.
ทำ AG Project ให้เสร็จสมบูรณ์นะ
Oh,
AG Project นี่รู้สึก เป็นที่หลบภัย
look at these numbers.
ที่
The Aegis project is, simply put, a plan to create a utopia impregnable against Aragami attacks,
รอดจากอารากามิได้ AG Project อ๋ อ AG Project นี่สามารถกันอารากามิโจมตีได้หรือเปล่า
located far out to sea, close to the former Sea of Japan Trench.
ที่อยู่ห่างไกล จาก ที่อยู่ห่างไกลทางทะเลของญี่ปุ่น
Ha ha! Once the project is complete,
หัวใจเสร็จสมบูรณ์ได้เรา ก็ต้องรวบรวม
humankind will be able to avoid extinction.
อะไรนะ
At least, for a while.
หัวใจปะ
Amazing! So this is what a new type is like.
โอ้ อาจารย์ไปเลยรุ่นใหม่นี่
Taylor, you're disrupting my lecture.
เทเลอร์ นายช่วยจริงจังเลยไหมนะ
Oh, sorry about that. I
อ๋อ ขอโทษ ที
was just so taken aback by these stats, I got carried away.
At any rate,
อะไรของมัน
the future of humankind is at stake, so give it your best effort.
อนาคตของ พวกนะ อนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะ
All right, I'll be taking my leave now.
เอาละ มันแน่คงได้ เตรียมทดสอบกัน
I'm leaving it all to you, Paler.
แล้วล่ะ
Send me the data when you're done.
อะไรของมันเนี่ย ถ้าเกิดเสียงดังไอ้ถ้าเกิดเสียงเกมดังไปก็บอกกันด้วยนะครับ เพราะว่า
Okay,
โอเค
we're good to go now.
เรา
Lie down on that bed, will you? You'll feel sleepy for a little while,
หวังว่าให้นายหลับไป
but I assure you, there's nothing to worry about.
ก่อนนะ ฉันคง
When you wake up, you'll be in your own room.
นายจะตื่นขึ้นมาใน ห้องของตัวเอง
Just a little cat nap, so to speak.
นายคง อยากจะพูด
You'll get about 10,800 seconds. Sweet dream.
1,180,000 วินาทีประมาณนั้น แล้วก็บอกว่า <laughs> มันจะไม่ทดสอบอะไรเราก่อนที่ก่อนตอนนอนอ๋อตื่นขึ้นมาแล้วเหรอเราตื่นอ๋อมันบอกมันตื่นในห้องโอเคนี่อะไร การจากชั้น Open Terminal อ๋อมีจดหมายฮะ เมล โคตาฟูจิกิ ยินดีที่รู้จัก ไหนทดสอบ ฉันจำไม่ได้เลยว่าชื่อของซูมากิชื่ออะไรแต่ฉัน อยากจะพูดกับเธอว่า เธอควรจะดีกว่านี้หน่อยอ๋อประมาณนั้นเอาถ้าเกิดเสียงเกมดังเกินไปก็บอกกันด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นี่ใครกันวะเนี่ยชุนเฮ้ยเด็กใหม่ Station in the station อ๋อ ขอให้โชคดีนะเด็กใหม่อ๋อ ไปตรงนี้ฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมีใครบ้างเนี่ยนี่ใคร จินโมมีโมโมโต้ ดูนาย คงเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมล่ะ อะไรเนี่ย อ๋อมันถามให้ถามเรื่องมีอะไรจะถามเกี่ยวกับอาวุธของ God Eater หรือเปล่า ถามเอาเรื่อง blade เอาเรื่องดาบก่อน short blade ดาบสั้น แต่ short blade เนี่ยมีความเร็วและ ความเร็วน้ำหนักเบาทำให้ไปได้ไวมันควรจะเหมาะในกับเอาชีวิตรอดนะ long blade อะดาบยาวอ๋อ ก็มีพลังแล้วก็ แรง นี่คืออะไร กด R แล้วกดสี่เหลี่ยม เปลี่ยนจาก blade from Earth เดี๋ยวเขาถามใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันพูดว่าอะไรBuster Blade ดาบยาวดาบยาวยาวกว่า blade ก็มีเป็นดาบที่ยาวแล้วเป็นแล้วก็ช้าแต่ว่า และ ควบคุมยากหน่อย แต่ว่ามันจะ มีผลกับอะไรมีดีที่สุดเพราะว่ามันจะใหญ่และมีพลังโจมตีสูงอ๋อ เข้าใจเข้าใจ มีคำถามอื่นไหมออกกันแล้วกัน การเอา sniper ลัเซอร์ sniper ไม่ถามไปแล้วกันไปดีกว่าโอเค ให้ไปหาคุณซึบากิอ๋อซึบากิอ๋อ ให้นายไปถามกับ ฮิมาริว่า mission เป็นไง อ๋อเนสตูมแล้วกันอ๋อให้ไปหาไอ้นี่ป่ะฮิมาริ ฮิมารินี่มันรีบอร์นหรือเปล่า ฉันชื่อ ทากิดะ ฮิมาริป่ะอ่านถูกหรือเปล่าอ่านสายฝนไม่ค่อยถูก คุณจะมาเริ่มทำ mission แรกจากฉันที่นี่นะคะ สามารถไปหาอาวุธที่ terminal ได้ ประมาณนั้น เจฉันเข้าใจแล้วโอ้ดีเลย ฉันมีเวลาแต่คุณด้วย โอเค mission แรก Devil Tail สัตว์หาง ปีศาจหาง Oxtail อ๋อ Oxtail นี่ตัวอะไรวะ มีใครบ้างเนี่ยลินโดอามามิยะลินโด เดี๋ยว ลินโดนี่รู้สึกเป็นหัวหน้าเรานะครับแต่อามามิยะนี่เป็นน้องของไอซึบากิเทซึบากิป่ะเคยเย็บไปเยอะ โอเค แล้วถ้าเราเสร็จไปตรงนี้ไปตรงนี้ฮะตรงนี้บอกว่าไปตรงนี้ โอเค เฮ้ย ยาวๆ
Oh, Lindo!
อ๋อลินโด
The director said if I saw you to tell you to come see him.
นี่รู้จัก ค่ะ มีคนจะมาคุยคุณรอตรงนี้มานานแล้วล่ะโอเค
Okay. Don't tell him you saw me.
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก
Hey there, rookie.
ว่าไงเด็กใหม่
The name is Lindo Amamiya.
ฉันชื่อว่ามามิยะลินโด
On paper, I'm your superior officer.
ฉันรู้สึกจะเป็นหัวหน้า
But
ของพวกนายนะ
never mind all that boring stuff, okay?
แต่ไม่ต้องอะไรมากก็ได้
All I'm asking is that you become someone I know will have my back. Okay?
Oh,
โอ้ นี่เด็กใหม่หรือเปล่าอ่ะ
who's this, a rookie?
Yeah, and I'm pounding him with all our severe rules right now, so take a hike, Sakuya.
ใช่แล้วฉัน กำลังสั่งสอน เขาอยู่เนี่ย
Yes, sir, big boss, sir.
รับทราบค่ะ <laughs> หัวหน้าใหญ่
So anyway, that's about it,
เอาล่ะตอนนี้
okay?
คงจะ ดีกันแล้วล่ะโอเค
I'm sending you right into battle now. But I'll be accompanying you on this mission.
ฉันจะพานายไปสู้ ตอนนี้แต่
Hey, look at the time.
นายไปรับ mission ก่อนเฮ้
We're gonna head out, guys.
ดูเวลาตอน นี้สิ <laughs> เราไปกันเถอะพวกอ๋อ คือยังไงกูแปลไม่ได้100%เลยเนี่ยอ๋อโอเคต้องมาที่นี่กันเหรอ อ๋อ วันเวงวันเวง
Boy, this place has seen better times, huh?
เอาละไอ้หนู
Hey, rookie, we're gonna start the simulation now.
เฮ้ยเด็กใหม่ เรามาเริ่มที่
You got 3 orders.
มีกฎฉันมีแค่กฎ 3ข้อ
Don't die.
ข้อ 1 ห้ามตาย
If your number's up, get out.
ข้อ 2ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็หนีออกมา
Lastly, hide. If you're lucky, catch the enemy off guard and blast it.
ข้อแล้วซ่อมถ้า นายโชคดี ก็ถ้ามันหันมาก็เชือดแม่งเลยแล้ว
Wait,
ข้อ 4อันนี้มันข้อ4ใช่ไหม
is that 4? The bottom line is you gotta survive.
อ้าว ไม่รู้เอกอ๋อ
Just follow that order and everything else will be fine.
แต่ที่ สำคัญสุดนายต้องทำตามกฎเหล่านี้แล้วกัน
All right, let's get this show on the road.
เอาละ เราไปมุ่งกันดีกว่าไปสู้กันนะไปฆ่าแม่ง ภารกิจของเราก็มีแต่ทำลายทำลายทำลายแล้วก็ทำลาย <laughs> ทำลาย <laughs> ทำลายล็อกอยู่โอเค
Let's go. Relax.
สุขผมการเล่นที่ผมเล่นมาคร่าวๆแล้วล่ะตอนนี้เราเป็นรู้สึกเราจะเป็นดาบ เป็นดาบสั้นฮะดาบสั้นรู้สึก จะรวดเร็วใช่ไหมรวดเร็วแล้วก็อ๋อคือรวดเร็วหลบเร็วว่าอ๋อโอเคอ๋อเปลี่ยนเป็นปืนได้ด้วย ตรงไหน เรารู้สึกจะมีระบบมี โอเค ตรงนี้ของเป็นระบบคำสั่งฮะอันนี้ระบบ search ค้นหาอันนี้รวมตัวอันนี้ ค้นหากันโอเค
Search for it.
ค้นหาแยกกันแยกกันไปหาเดี๋ยวผมไป
Right.
โอเค ตรงไหนแต่ตรงนี้มีของหรือเปล่าอันนี้ไง โอเค ก็พยายามเก็บของนะครับเพราะว่า จะได้เผื่อได้ของดีจะได้เก็บไปใช้โอเคไป แล้วของไม่รู้นะอยู่ไหนนีโดอยู่นู่นนะฮะไปตามนีโดไป ตามหัวหน้าไปที่จะเสียงอะไร ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน จะหมดการิน่าจะหมด เดี๋ยวเจอมันเจอหลังมีนะฮะเจอหลังมีแล้วเจอหลังมีแล้วข้างหน้าตรงนี้เฮิบเอิบตรงนี้ โอเคตรงไหนตรงไหนตรงไหนวะ เดี๋ยว support ให้ ระวัง โดนเห็นไหมล่ะ ไปไหน ไหนไปไหน มานี่ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ นอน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 แล้วซ้ำนอนแล้วซ้ำซ้ำซ้ำแดกตอนนี้เราเป็นบทคืนกินเป็นบทอะไรอ๋อ กินแล้วไม่อยากอธิบายสักอย่างเลยตอนนี้ เดี๋ยวมีอะไรตกค้างไหม นอนแล้ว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 ซ้ำซ้ำ แดก เรียบร้อย ซ้ำต่อ กินต่อแม่คอมโบ
Okay, dig in.
งามงามงาม งาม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 ตาย โอเคเก็บของกันฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆการเก็บของสำหรับใครที่
Hey, that was an easy victory, huh?
เคยเล่น Monster Hunter มาเนี่ยก็คงจะรู้เรื่องนี้ดีเพราะมัน
Nothing to write home about.
เกมบอกเกมคล้ายๆกันเลยเรียกว่าเหมือนกันเลยนะ โอเค วันนี้เราสึกจะมีระบบอะไรบ้างนะเรามีระบบเรามีกระสุน3 needle โอเคใช้ คือ เอา ไม่เอา จะ return mission ทำไมล่ะ
Stay sharp. Our mission's not done till we get home.
Stay shot อะไร ดาบยาวไหม ไม่เบา ดาบเขายาว โอเคมีระบบมีประมาณนี้ฮะสำหรับใครอยากรู้ที่เล่นก็สอบถามกันมาได้ แล้วเดี๋ยวตะกี้ลืมเห็นของยังลืมเก็บของ กี่โมงละ โอเค ได้อะไร SS แค่นี้เองเหรอ
There you are.
มากันแล้วครบแล้วนะ
<clears throat> All right, let's jump right in.
เอาละ ฉันมีคำถามหนึ่ง
What do you think an Aragami is?
อารากามิคิดว่าอารากามิคืออะไร
The nemesis of humankind, an absolute predator,
เราพูดไม่ได้ ภัยของมนุษยชาติ
destroyer of the world.
ตัวทำลายล้างโลกอ๋อ
Well, that about sums it up.
โอ้ นั่นก็ใช่ส่วนหนึ่งอะ
Now then, these aren't misconceptions. Rather, you could say it means one simply has his eyes fixed on the phenomena before him.
Okay, I have a question.
ฉันมีคำถาม หนึ่ง
Have you ever wondered how and why the Aragami came into being?
กาลากามิเกิดมาจากอะไร
As you probably know, the Aragami appeared out of nowhere one day.
เอออ๋อนายคงรู้นะอารากามิ อ่ะ วันหนึ่ง ก็เกิดขึ้นมาอยู่ดีคือแบบอยู่ดีๆเกิดขึ้นมาในโลกเลย
Since then, their numbers exploded. Yep, as if they were ripping right through every evolutional process.
อยู่ดีแบบเกิดมาก แล้วมันก็เกินความ คาดคิดของมนุษย์อ้าวโคตาง่วงแล้ว
<sighs>
ง่วงง่วง
Hey, listen, does this lecture have a point?
แล้ว เสียงมันดังจังเฮ้ย
I mean, what do we care about the reason for the Aragami existence?
นายฟังด้วย เหรอเนี่ย ฉันอยากจะง่วงเลย กระเมียอะไรมิยะ
Sure about that?
Whoa!
An origami has no brain.
คิดว่าคิดงั้นเหรอ โหมาโคตรเร็ว
Neither does it have a heart, nor even spinal fluid.
อารากามิไม่มีทั้ง สมองไม่มีทั้งหัวใจ
We frail humans will perish if we get blasted in the head or the chest, but that's not enough to bring down an origami.
เออ ทำไมมนุษย์ถึง ชนะได้ล่ะ
An origami is a cluster of oracle cells,
อ๋ออารากามิเกิดมาจาก
each of which is a single-cell organism that thinks and preys on others.
เซลล์ออราเคิล รวมกัน อ๋อ ประมาณนั้นฮะ
That's right. An origami is in itself a colony of thousands.
ตอนนี้อารากา มิ
Make that hundreds of thousands of life forms.
อะไรวะ ได้ฆ่ามนุษย์ไปมากมายหรือเปล่า
And this powerful, graceful fusion of cells
และมันก็เป็นอะไรที่สุด ยอดไปเลย
can't be destroyed by conventional weapons, not the ones we have anyway.
ทำอารากามิแล้วก็ไม่สามารถทำลายได้ด้วยโอ้สมัยก่อนมันคือไม่สามารถ ทำลายมันได้ฮะ
So how on earth are you people supposed to battle these origami?
โลกนี้มนุษย์ก็ เราสามารถฆ่าอารากามิได้ไง
Let's see.
อ๋อ
Just keep slashing and blasting them with our God Arc?
ฟัน เรื่อยๆยิงเรื่อยๆด้วยใช้กอดอาร์ต
Yes. The short answer is that using a God Arc,
โอเคโอเค
a bioweapon embedded with the same oracle cells, is the only way to stop the fusing of an origami's oracle cells.
ใช่ ยิงไปเรื่อยๆก็ตั วใช้ก็อด อาร์คที่ ใส่เซลล์ออ ราเคิล โอเคนะ
However, this can also cause rogue cell colonies to refuse and then form a new entity. The best thing to do would be to extract the origami core, the cell colony serving as a command center. But this is extraordinarily difficult to do.
คือวิธีการฆ่ามันได้เรา ต้องเอาคอจากในตัวมันที่เราแดกไปเข้าไปนะ
Even with God Arc, we have no way to deliver a decisive blow. Somewhere along the way, the people likened this absolute being to countless gods that have been passed down around here, and they started to call it Aragami. All right, that's it for today's lecture.
เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อน
I'd like you to refer to the Norn database in the terminal for more details about the Aragami.
ตะกี้ไม่ได้แปลเลย ช่วยได้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับอารากามินะว่าคงเข้าใจ
Understood?
เอา save ก่อนฮะ โอเค อ่า เรามีภารกิจอะไรไหมดูดิ เรา คาวบอย สู้ใครนะ โอเค อ่า เราไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวทำอีกตรงนี้อีก quest หนึ่งเดี๋ยวจะจบคลิปเลยดีกว่า ไปซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งได้รู้เรื่องมากกว่านี้ อ่า โอเค อันนี้อ๋อเป็นการ L อันนี้เป็นการวิ่ง cast dash กด X กระโดด กด พุ่งแล้วก็ฟันเป็นการเพิ่ม damage โอเคมีอะไรบ้างนะนี้มีเป็นมองฮะใช้ลูกศรมองแล้วก็ วิ่งกด กด R กดอะไร เรียกว่าอะไรนะโอเคเปลี่ยนปืน เดี๋ยวเปลี่ยนตัวอะไรนะ เปลี่ยน R2 เหมือนเดิมเปลี่ยน R2 ตัวเดียวแล้วก็มีอะไรบ้างกด X ฟัน โอเคประมาณนี้แหละ คร่าวๆแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นระบบเก็บของเก็บของจากตัวพวกอารากามิ ส่วนดาบก็อันนี้ฮะส่วน O ผมกระโดด X พุ่ง ฟันเพิ่ม damage ด้วย เดี๋ยวมันจำได้ว่ามันมี ไม่ใช่ดิเอาละโอเคพอแค่นี้ก่อน ดีมาก mission ต่อไปเราโอเคเสร็จ mission แล้วฮะ เร็วเนาะ มีอะไรไหมมีแบบชาร์จแล้วแบบปล่อยพลังอย่างเงี้ย มีแต่อย่างเงี้ยฮะ มันมีแต่อย่างเงี้ย กด R กดสามเหลี่ยมไปด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะใครที่อยากจะดูอยากจะเล่นอยากให้คุณดูผมเล่นต่อก็กดไลค์ข้างล่างเลยเพราะว่ายังรู้สึกยังไม่มีคนไทยคนไหนแค่จบไปนะก็สำหรับวันนี้ก็ see you again next week goodbye goodbye สิ goodbye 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 bye ยาวๆหน่อย bye แค่นี้แหละ เอาอยู่โต๊ะกราบ เอานี่นี่ได้แล้วได้แล้วบ๊ายบาย